ข่าวเช้านี้นะครับเริ่มจากคำว่าธนบัตรนะครับหลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นแบงค์นะครับแต่แบงค์ก็แปลว่า bang bang ก็คือปั้งปั้งยิงปืนนั่นเองนะครับต้องออกเสียงว่า bank แต่ bank ก็แปลว่าธนาคารดังนั้นถ้าเราพูดว่า do you have a bank แปลว่าคุณมีธนาคารไหมต้องรวยมากๆถ้าเป็นธนบัตรหรือแบงค์เนี่ยก็ใช้คำว่า bank note bank note do you have any bank notes แต่ที่อเมริกาก็จะใช้อีกคำหนึ่งก็คือ bill bill อย่างเช่นคุณมีธนบัตรห้าดอลไหมครับหรือแบงค์ห้าดอลก็คือ do you have a five dollar bill มาต่อด้วยคำว่า microwave ที่แปลว่า microwave นะครับอย่างเช่นจะถามว่าอุ่นใน microwave ไหมครับก็คือ would you like to heat it up in the microwave หรือตัดคำว่า microwave เหลือแค่ would you like to heat it up ตรงนี้เราไม่ใช้คำว่า wave เพราะว่า wave แปลว่าโบกนะครับอย่างเช่น wave goodbye ก็คือโบกมือลานั่นเองครับ